เอาละครับ สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผมก็คือสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาบอกว่า เหมือนอำลานะครับ <laughs> ไม่เชิงอำลาหรอก นะครับผมก็จะบอกว่า พรุ่งนี้นะครับ จะต้องไปทหารแล้วนะครับทุกคนครับ วันนี้วันที่ เอ่อวันนี้วันที่เท่าไหร่วะเอ่อสามสิบนะครับนี่วันนี้วันที่สามสิบนะครับ เอ่อเห็นหรือเปล่า <laughs> วันนี้วันที่สามสิบนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะลงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ผมอัดตอนเย็นๆนะครับ เอ่อจะต้องไปทหารในวันที่หนึ่งนะครับ ก็เดินทางตอนเช้าๆนะครับ เหมือนมาอำลาครับ ก็ ถามว่าได้ลงคลิปไหมก็ ตอบเลยว่าลงครับผมนะ ลงเหมือนเดิมผมไม่ได้ทิ้งทุกคนไปไหนนะครับ ก็ลงเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนครับ แหมวันนี้หน้าไม่ใสเลยนะ <laughs> หน้าไม่ใสเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หัวโล้นละโอ้โห นะพรุ่งนี้ครับจะต้องไปแล้วนะครับ ในวันที่สามเอ้ยวันที่หนึ่งนะครับเจ็ดโมง เดี๋ยวเอ่อถ้าเขาให้ถ่ายในค่ายได้นะครับ ก็น่าจะฝึกประมาณเดือนกว่าหรือประมาณสองเดือนนี่แหละนะครับ ประมาณสองเดือนก็ได้กลับบ้านนะครับ แล้วก็มันถ่ายถ้าถ่ายในค่ายได้ผมจะถ่ายนะ ผมก็จะถ่ายนะครับ ถ้าถ่ายไม่ได้ก็ ไม่ต้องถ่ายนะ <laughs> ก็ถามว่ามีเกมไหมอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับผมนะ ถามว่าจะได้ลงคลิปเหมือนเดิมไหมผมตอบเลยเลยว่า ลงครับนะ <laughs> ผมเฉลยเลยครับผมนะ ผมอัดคลิปไว้ อ่าทั้งหมดนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ผมอัดคลิปไว้แล้วนะครับทุกคนครับนี่ครับ ผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่ามันไม่น่าจะเห็นหรอกช่างมันเถอะเออนี่นี่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ผมอัดคลิปไว้เยอะแล้วนะครับ ประมาณ อ่าหกร้อย หกหกหรือเจ็ดร้อยกว่าคลิปเนี่ยหกร้อยกว่าคลิปนี่แหละนะครับผมนะ ก็ลงได้ถึงวันที่สี่กันยานะครับ สี่กันยา อ่าหกหกเท่าไหร่วะปีนี้หกสามสี่กันยาหกสี่นะครับทุกคนครับ ก็ <laughs> ลงคลิปเหมือนเดิมครับเดี๋ยวถ้ามีถ่ายในค่ายได้ก็มีคลิปแทรกได้ก็จะถ่ายนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูส่วนคลิปเกมก็ ลงวันละสองคลิปนะครับ ลงวันละสองคลิปเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับ ก็โอเค นะครับ เดี๋ยวเราไปเอ่อมีเท่านี้แหละเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพาไปลุยโคลนกันไปครับผมนะ เอาละครับเรามาเอ่อลุยโคลนกันต่อนะวันนี้ไม่เอ่อไม่ไม่ได้เล่นเกมใหม่นี้นะครับไม่ได้เล่นเกมเอ่อเอ่อแมคโครนะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ลุยโคลนกันนิดนึงครับผมมาเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับ ก็ภารกิจของเรานะครับสตาร์ทเครื่องก่อนเลย นะครับผมนะส่วนภารกิจของเราวันนี้ก็คืออ่าเราจะต้องไปที่บ้านหลังนี้ครับ <laughs> ซึ่งเราไม่มีทางเราเดินมาผิดเนาะในคลิปก่อนๆซึ่งผมจะมาทางนี้ครับทุกคนครับ มาทางนี้นะครับ แล้วก็จะนู่นนะครับวิ่งไปฝั่งนู้นนะครับ ทุกคนครับ นู่นนะเออก็ภารกิจของเรานะครับเออน้ำมันเยอะไม่ต้องห่วงครับน้ำมันเยอะโอเคเดี๋ยวล็อกเลย นะผมน้ำมันเยอะไป ปื๊ดไปกันเลยครับโอ้โหโอ้โหแล้วแล้วดูคันหลังนี่ <laughs> ดูคันหลังเดี๋ยวคนเอามันจะมาได้ไหมนี่โอ้ยติดแล้วชิบหายแล้วไง เดี๋ยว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 ผมต้องผมว่าผมต้องเอาคันหลังไปก่อนแล้วทุกคนนะ ผมว่าผมต้องเอาคันหลังไปก่อนแล้วนะครับอื โอ้โหคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับการอัดครั้งล่าสุดนะครับก็ต่อไปก็จะเป็นคลิปดองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอารถคันนี้มาก่อนแล้วกันนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนอีกเดี๋ยวดับเครื่องไว้ก่อนแล้วกันเนาะอ่าดับเครื่องตรงไหนวะตรงนี้โอเค เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนรถคันนั้นนะครับอืมนี่นี่นี่โอ้โหเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่รถคันนี้เปล่าวะเออใช่ใช่ใช่ ชิบหายแล้วไงแล้วมันถอยยังไงวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนอึ๊บอึ๊บถอยถอยถอย ปื๊ดโอ้โหถ้าถ้าเสียงไม่ดีก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ แล้วทางดีๆแม่งก็ไม่ไป <laughs> ดูดิทางมีดีๆไม่ไปนะครับอืมเกมนี้คืออะไรครับ <laughs> ทุกทุกที่แม่งเป็นโคลนหมดครับเกมนี้นะครับไม่รู้เป็นไร ไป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  โอ้โหนี่ครับผมวิ่งตามรอยไปเลยครับวิ่งตามรอยไปเลยนะครับ นู่นครับผมนะโอ้โหมันเป็นตอนกลางคืนพอดีเนาะนะครับผมนะโอเคครับไปไป แหวโอเคภารกิจโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ร้อนอันนี้ร้อนโอ้ไม่ต้องเปิดหรอกลูกพี่อ๋อสีเกียร์ออโต้ไปเลย นะครับโอเคครับอืดอืดไหวไหมลูกพี่ไหวไหมไหวไหมหาไหวไหมเนี่ย โอ้โหไหวไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเบรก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  เบรกเบรกเบรกโอเคเปลี่ยนรถครับผมนะ ก็เอาเปลี่ยนเอากดไม่ถึงอีกอืมคันแรกนะครับโอเคสตาร์ทเครื่องได้เลยลูกพี่ อ่าสตาร์ทเครื่องแล้วก็ล็อกครับผมนะล็อกล็อกคือ ล็อกคือโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถอยู่ไหนนะอืมโอเค นะผม <laughs> ผมไม่ผมคิดอะไรก็ไม่รู้ว่าเอ่ออยู่ดีๆก็กลับมาเล่นเกมนี้ซะงั้นอะไรก็ไม่รู้ครับมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ยื้อโอ้โหเลือดเลือดลดเลย <laughs> เลือดลดเลยทุกคนนะครับอืมไปไหนไปไหนเออบืนบืนบ้านเราอยู่ฝั่งซ้ายนะครับนี่ครับผม โอเควิ่งมาเลย โอ้โหต้นไม้โอ้โหเกือบหล่นไม่ทันชิบหายแล้วไง โอ้มาได้มาได้ปลอดภัยนะผมปลอดภัยโอ้โหโอเคโอเค แม่โอเค อ๋อบ้านเราอยู่ฝั่งไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว mark ก่อน mark ก่อนอืมบ้านเราอยู่ตรงนี้โอเคไปอีกสักนิดนึงครับผมนะ ไปอีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนะครับผมกล้องมันก็อาจจะมัวๆนิดนึงนะทุกคนนะเพราะว่า เอ่อมันฝุ่นมัน ฝุ่นมันบังกล้องอ่ะเออมันติดฟิล์มแล้วอ่าฝุ่นมันอยู่ในฟิล์มนะหรืออยู่ในกล้องผมก็ไม่รู้นะ เออมันแปลกๆช่างมันเถอะ <laughs> หมดประกันแล้วมั้งโอ้โหใส่โผใส่โผ เดี๋ยวอนาคตก็เดี๋ยวกล้องอาจจะชัดกว่านี้นะครับนี่ไปกันเลยครับถ้าเสียงไม่ดีก็ขออภัยทุกคนด้วยนะ โอ้โหแล้วมันอ๋อนี่ไงถึงบ้านแล้วภารกิจของเราก็คือมาเอาตัวถังนะครับมาเอาตัวถังนะครับทุกคน โอ้ไหวไหมนี่ไหวไหมลูกพี่ไหวไหมบีบแต่หน่อย นี่เป็นไงล่ะโอ้โหนกโอ้โหนกบินลงพื้น <laughs> นกถึงกับบินลงพื้นครับอือ โโอเคเราต้องกลับรถตรงนี้นะครับนี่มาเลยมาเลยมาเลย แม่มาเลยมาเลยผมชอบนะเกมนี้ก็ เดี๋ยวได้คอมมาจะซื้อมาเล่นให้ดูนะครับ ภาพสวยๆนะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ มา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 อีกโอเคเบรกครับผมนะผมเราต้องเอาเอ่อตัวถังนี้อืมตัวถังอะไรไม่ได้เล่นนานละ เอ่อถังอะไรวะ อ๋อถังนี้หรือเปล่า อ๋อถังตัวนี้ครับผมเราต้องเอาถังตัวนี้นะครับ ไปส่งที่บ้านเอ่อบ้านหลังที่สองของเรานะครับ อ๋อก็คือบ้านหลังนี้ครับ ส่งทั้งหมดสี่ถังนะครับนี่เราไปแล้วสองนะเราไปแล้วสองนะเราก็กลับมาเอาอีกนะครับอีกสองนะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวมาเอาไปเลย แหม โอ้โหน้ำมันเราเยอะครับผมนะไม่ต้องห่วงครับน้ำมันเราเยอะแน่นอน แล้วจะถอยไปทำไมแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวปลดก่อนเออปลดก่อนเออเดี๋ยวเอารถคันนี้ไปกลับรถไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เออเบา ใส่เกียร์หนึ่งดีกว่าว่ะเออมันจะซิ่งดีนะครับจะซิ่งดีดีกว่านะครับ เออเบาเบาเบาโอ้โหหน้าจมเลย <laughs> ชิบหายขึ้นได้ไหมนี่ เอ้ยมันต้องได้ดิเอาเปิดสี่ล้อไปเลยโอ้โหเปิดสี่ล้อวิ่งสบายเลยว่ะ เปิดสี่ล้อวิ่งสบายเลยทุกคนนะครับโอ้โหด้านด้านหลังก็จมโอเค เดี๋ยวไปก่อนนะครับ โอเคแล้วก็เปลี่ยนรถไปโอ้โหดูดิน้ำมันเยอะเลย อืมโอเคคันนี้ครับผมนะไป บูนบูนโอเคนะครับ สบายสบายชิวๆแม่โอเคอันนี้ก็เติมไปครับผมนะเอ่ออันนี้ก็ไปด้วยเราไปเอ่อทีนี้ก็เอ้ยมันไม่ใช่อันนี้ อืมอันนี้ อ่าอันนี้ครับผมนะไป เออไปโอเค เอาถังน้ำมันเล็กก็เหลือเฟือแล้วนะครับเหลือเฟือแล้วเกมนี้ไม่ไม่เสียเงินไม่ไม่ต้องเก็บเงินในการเล่นนะครับไม่ต้องเก็บเงินเลยเราสามารถซื้อแล้วก็ เอาไปได้เลยนะครับผมนะภารกิจของเราเอ่อภารกิจของเกมนี้ก็คือไปขนไม้นะครับไปขนไม้ซึ่งมันใช้เวลาเล่นประมาณ นานมากครับสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนั่นแหละนะครับถ้าไวสุดก็ ถ้าแบบเล่นแบบ เอ่อเล่นแบบไวๆเนาะ ก็ประมาณสองชั่วโมงได้นะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ เป้าหมายต่อไปก็คือ บ้านหลังหลังนี้นะครับโอ้โหนู่นน่ะเราเราต้องเอาไอ้ตัวถังตัวนี้ไปส่งทั้งหมด โอ้ภาพสวยดีว่ะอัปเดตแล้ว เอ้ยมันมันไม่ใช่เมื่อก่อนอะเกมออกมาใหม่ๆมันจะภาพมันจะไม่ไม่เขียวแบบนี้นะมันจะเป็นสีเอ่อ สีเทาหมดเลย อ่านี่ครับผมอ่าบ้านที่เราต้องเอาไปส่งนะ มีทั้งหมดหนึ่งหลังสองหลังนะครับสามหลัง <laughs> มีทั้งหมดสามหลังนะครับ ซึ่งมันเยอะมากครับเดี๋ยวเรามาส่งตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับไป ซึ่งผมอาจจะไม่ส่งให้เสร็จภายในคลิปนี้ อ๋อเราต้องเลี้ยวซ้ายนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้าย ออกซ้ายไปนู่นเลยครับผมนะไปไกลเลยนะครับโคตรไกลเลยนะเนี่ยโอ้โหไปเลย ปืดปืดเดี๋ยวผมก็จะเล่นให้ดูเอ่อประมาณนึงนะครับ นี่ผมนะโอ้ใส่เกียร์สี่เกียร์ห้าไปเลยว่ะโอ้ซิ่งเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย ซิ่งเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหหรือว่าจะเอายาวๆไปเลยวะ <laughs> ถ้ายาวถ้ายาวมันก็ยาวจริงๆนะครับนี่ โอ้ไปเลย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 มัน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 โอ้โหติดแล้วอ่ะติดแล้วอ่ะ คันหลังก็มาด้วยนะครับคันหลังก็มาด้วยนะเอ่อคันหลังเราสามารถเราพ่วงอีกพ่วงอีกพ่วงหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่เอ่อเขาไม่ว่านะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ไปกันเลย วิ่งตามทางมาเลยครับผมนะโอ้โห โหวิ่งตามทางมาเลยวิ่งตามทางมาเลยนะครับผมหืมหืม มันลั่นเหรอ โอ้โหดูดิฟรีล้อ โอ้โหอย่างชิวนะผมนะ โคตรชิวเลยนะครับโอ้โห เราก็วิ่งตามทางมาเลยครับอ่าที่จริงเราจะลัดไปก็ได้นะมันสามารถไปไหนก็ได้เลยครับเกมนี้นะก็ถือว่าเป็นอิสระมากพอสมควรนะครับผมนะสามารถลัดไปตรงไหนก็ได้นะ ก็ดีอยู่ <laughs> แต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะหล่มครับอุ้ยเหยียบตอไม้เหยียบตอไม้โอ้ยไม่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  เหยียบตอไม้อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะ แม่ นี่ผมก็วิ่งไปตามทางไปเลยนะครับเดี๋ยวมันก็ถึงเองของมันนั่นแหละนะครับ อันนั้นก็วิ่งตามก้นเรามา เอาคันนั้นมันก็ขับเคลื่อนนะไม่ใช่ว่าคันนี้ดึงนะมันมันขับเคลื่อนเหมือนกันนะครับ อ่าก็คือเราเอาสลิงเนี่ยดึงให้มันอ่าให้มันวิ่งตามเรานะครับ มันก็ขับเคลื่อนเหมือนกันนะครับ โอเคโอ้เริ่มหลมแล้วทุกคนเริ่มหลมแล้วโอ้โหครึ่งล้อครับอืม ครึ่งล้อครับ <laughs> แรงเหลือเกินเนาะ โหไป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 เรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆครับอืม ไปเรื่อยๆครับโอ้โหโอ้โห โอ้ยนี่ผมเอ่อแนะนำว่าให้วิ่งตามทางจะดีกว่านะถ้าเราวิ่งผมเคยวิ่งแบบวิ่งนอกลู่นอกทางแล้วหลมครับผมนะเห็นไหมหลมแล้วเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย หลมครับผมนะหลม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 อือ โอ้ไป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 ไอ้น้องอืมเอ๊ะเราก็ไม่ได้ดูแมปเลยเนาะอ๋อมาถูกทางอยู่นะครับผมนะ ถูกทางอยู่ไปกันต่อครับปืน โอเคผมนะ อูเอ่ออัดใน Android เสียงมันก็จะแตกๆนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว คลิ <laughs> ปอำลานะผมนะคลิปอำลา เฮ้ยข้อความอะไรเข้าวะ <laughs> อย่านะเว้ยอย่าตัดนะเว้ยโอ้โห แม่โอเคผมเลี้ยวไป เออโอ้มันดีนะครับเล่นเกมนี้มันดี นี่โอ้โหหนองน้ำมัน อันกว้างใหญ่นะครับผมนะ หนองน้ำมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับโอ้ยเย้ยอย่า อะไรวะเนี่ยเอออย่าติดนะเว้ยอย่าติดนะลูกพี่โอ้โหเอาได้หินมาด้วยว่ะทุกคน ได้หินมาด้วยว่ะชิบหายแล้วไง อืมเราต้องไปทางไหนเนี่ยเอ่อเลี้ยวซ้ายหรือเปล่าน่าจะใช่มั้ง อ๋อเลี้ยวขวาอ๋อเลี้ยวขวาถูกแล้วนะครับผมนะ อ๋อตรงไปก็ได้ครับแต่ว่าเลี้ยวขวาจะเอ่อเลี้ยวขวาจะ มันจะไวกว่านะมันเป็นทางตรงนะครับ อ่าเหยียบไปเลยครับผมนะน้ำมันไม่ต้องสนครับผมนะน้ำมันมีเยอะครับนี่ครับเหยียบไปเลยผมใส่เกียร์หนึ่งบวกไปเลยครับแล้วก็เปิดสี่ล้อไปเลย <laughs> น้ำมันมีเยอะครับผมนะน้ำมันมีเยอะไม่ต้องไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงครับไปกันเลยครับไปกันเลยไปกันเลย ไปกันเลย ดูนี่น้ำดิ ดูน้ำดิทุกคนโอ้โหเยอะจริงๆนะครับ โอ้อย่างแรงอ่ะทุกคนอย่างแรงนะครับไม่ต้องห่วงครับเหยียบไปเลยครับน้ำมันมีเยอะครับ ดูดิดูดิ โอ้โห โอ้โหมีควันออกด้วยมีควันออกด้วย โอ้โหเหยียบไปเลยครับผมนะ ก็ระหว่างที่ผมอยู่ค่ายผมก็อาจจะไม่ได้ตอบ อ่าคอมเมนต์นะครับก็มีคลิปลงเหมือนเดิมครับมีคลิปลงเหมือนเดิมอ่า ก็อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ ก็คลิปก็ลงเหมือนเดิมครับผมนะ โอเคแฟบโอ้โหไปกันเลยครับอือหือ แม่ยาวๆไปเลย <laughs> ผมว่าวิ่งถึงว่ะเอาคลิปนี้ผมว่าวิ่งถึงนะครับไปกันเลยอ่าตัวนี้ไว้สำหรับเปิดไอ เออเรียกว่าอะไร เปิดให้มันอ่าล้อมันหมุนทุกล้ออ่ะนะครับผมนะ มันจะได้แรงๆเนาะ เนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมไอ้สีขาวๆเนี่ย โอเคไปเลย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 ไปกันเลยน้ำมันเยอะไม่ต้องห่วงครับเหยียบได้เลย <laughs> น้ำมันเยอะครับไปกันเลยโอ้โหโอ้โห โอ้ว้าวชิวๆแล้วบอกนะชิวๆสบายๆเลยเฮ้ยหินหินหิน เฮ้ยอย่าปีนหินดิน้องโอ้ย ไม่ดูตามาตาเรือเลย <laughs> อะไรของพี่แกเนี่ยไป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 ทุกคน ใกล้ถึงแล้วนะผมใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงบ้านที่เราเอ่อจุดมุ่งหมายแล้วนะครับนี่ครับไปเรื่อยๆครับนี่ครับเอ่อผมเล่นคนเดียวผมก็ทำแบบนี้แหละไปเรื่อยๆครับ ซึ่งใช้เวลาเล่นนานพอสมควรนะครับกว่าจะจบได้นี่ นะครับเกมนี้ก็ดีก็มันมีอัปเดตเนาะมันให้ซื้อด่านให้ซื้อด่านได้ด้วยแต่ผมแต่ผมไม่ซื้อนะครับผม ขี้เกียจครับไหนขี้เกียจเล่น <laughs> ผมอยากเอ่อซื้อใน iOS มากกว่านะครับ ผมก็ว่าจะซื้อแหละแต่ว่าจะไปทหารเราก็เลยไม่ซื้อเออมันก็ไม่ได้มันไม่ได้เล่นอยู่แล้วเนาะ นะครับมันไม่ได้เล่นก็เลยไม่ซื้อเลยนะครับ โอเคไปกันเลยครับ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนี่ไงถึงเรียบร้อยแล้วโอ้โห เออว่ะใช้เวลาไวเหมือนกันนะเนี่ย เวลาออกตัวห้ามใช้เกียร์หนึ่งบวกนะครับ ต้อง เอ่อใช้เกียร์หนึ่งแล้วก็เอ่อ ใช้เกียร์หนึ่งแล้วก็ไอ้นี่นะครับโอเคไปกันเลย ใช้เกียร์หนึ่งแล้วก็ขึ้นไปหนึ่งบวกนะครับทุกคน แวบโอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ผมเอามาส่งตรงนี้นะ แวบแล้วก็กดปึ้งไปเลยนี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นเป็นอ่าสามนะครับแล้วก็เอาคันนั้นมาใส่นะ เอาคันนั้นมาใส่นะครับผมนะ เนี่ยก็คืออ่าเราต้องเอาไอ้ตัวนี้มาส่งที่บ้านก่อนนะครับมันถึงจะปลดล็อกให้นะครับมันถึงจะปลดล็อกให้โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนรถกันเลย อืมเปลี่ยนรถกันเลยนะผมนะ ตอนแรกผมก็เล่นไม่เป็นหรอกเกมนี้ <laughs> เล่นไปเล่นมาก็เล่นเป็นเองนะครับก็สนุกดีนะ สนุกดีแล้วก็มันด้วย จึ๊บนี่ผมสี่เรียบร้อย เปิดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมมันก็จะเปิดให้นะครับ นี่ดูใน minimap นะครับ เนี่ยเราก็ซื้อเอาแล้วก็เอาตัวถังตัวหน้าอ่ามาส่งบ้านหลังนี้อีกสี่เหมือนกันนะครับ พอเรามาส่งบ้านหลังนี้อีกสี่ครบแล้วเราก็เอามาส่งบ้านหลังนี้อีกสี่ถังนะครับ ก็คือวิ่งกลับไปกลับมาอยู่เนี่ย <laughs> เสร็จแล้วอ่า อ่าเราเปิดไอ้นี่เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็วิ่งมาเปิด map ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นจุดเปิด map นะครับ ตรงนี้ตรงตรงเนี้ย จะเป็นจุดเปิด map เออ พอเปิด map ครบเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปเอารถคีบอ่ารถคีบอ่าเขาเรียกว่าอะไรรถคีบไม้เออ มาคีบไม้ตรงนี้นะครับ นี่มาคีบไม้สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ มาคีบใส่ นะครับ <laughs> ก็เอ่อเดี๋ยวอัดให้ดู เดี๋ยวอัดให้ดูอีกนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับผม <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอ่อก็จะไปทหารแล้วนะครับ ทุกคนครับ โอเคเดี๋ยวดับเครื่องไว้ก่อน โอเค อ่านี่ผมประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ยาวนานแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปนะครับ ก็ ลงคลิปเหมือนเดิมครับ ลงคลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย